มารีวิวเก้าอี้ Ergo Chair กันจากแบรนด์ GTCHAIR ในรุ่น Dvary X Ergo จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามไปดูกันครับ สวัสดีครับ อยู่กับแอดวิกเจนณรงค์อิลุนนะครับ วิดีโอนี้จะมารีวิวเก้าอี้ Dvary X Ergo จากทาง GTCHAIR เก้าอี้ที่ต้องเรียกว่าเป็นเก้าอี้สาย Ergo ในรูปแบบกึ่ง gaming ด้วย นั่งสบายมากๆกับราคาที่น่าสนใจทีเดียว และที่สำคัญที่สุดฟีเจอร์แน่นมากนั่งสบายจริงอะไรจริง นั่งสบายกว่าเก้าอี้ที่ผมใช้อยู่ในทุกวันนี้ด้วยสำหรับ gaming อะนะ เก้าอี้ Dvary X Ergo จากทาง GTCHAIR นะครับสำหรับเก้าอี้ตัวนี้ เริ่มไล่จากด้านบนเลยนะฮะ เรียกว่ามีฟังก์ชันและฟีเจอร์เยอะมากๆ ข้างบนนี้เขาสามารถที่จะปรับที่รองต้นคอตรงนี้ได้นะครับ โดยการที่คุณสามารถแบบนี้ฮะ นี่รองรับกับสรีระแบบนี้ได้เลย ตรงนี้นะครับก็สามารถปรับในระดับสูงต่ำได้บริเวณต้นคอ แล้วก็รับเข้ากับ สรีระได้ด้วยนะครับ แบบนี้เลย สะดวกมากนะครับ ไล่ลงมาวัสดุบริเวณด้านหลังตรงนี้จะเป็นตาข่ายนะครับ ระบายอากาศได้ตาข่ายตัวนี้เห็นไหมฮะว่ามีความโปร่งเหมาะกับประเทศไทยมาก เพราะว่ายืดหยุ่นนะครับ แต่ก็ ต้องบอกว่านั่งสบายนะ ไม่ย้วยจนเกินไปนะครับ มีแรงตึงแบบนี้ ทำให้เรานั่งได้สบายรองรับกับหลังด้วย เพราะว่าบริเวณหลัง จะมี lumbar support ตรงนี้นะครับ สามารถปรับได้ 5 ระดับ ในส่วนตรงนี้ ทำให้เรา ดันหลังเนี่ยไม่ให้ปวดหลังนั่นเองนะครับ พร้อมกับดีไซน์บริเวณด้านนี้ จะเห็นโครงของเขาเป็นลักษณะแบบผีเสื้อนะครับ วัสดุเป็นอลูมิเนียมแข็งแกร่งแบบนี้เลย นี่คือตัวลายผีเสื้อของเขา lumbar support แล้วก็บริเวณด้านผ้านะครับ ผ้าของเขาจะใช้ผ้าจากทางเกาหลีนะครับ สวยนะตัวผ้า ถ้าสังเกตดูกันเขาจะมีลวดลายเป็น pattern ลักษณะคล้ายๆกับ สี่เหลี่ยมแบบนี้ บริเวณเบาะด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นผ้าเช่นกันนะครับ รองรับกับสรีระได้ค่อนข้างดีนะครับ ไม่ได้ใช้เป็นวัสดุในลักษณะเป็นโฟมหรือฟองน้ำแต่ประการใด แต่เป็นผ้านะครับ ซึ่ง ส่วนตัวผมนะ น้ำหนัก100 บวกก็นั่งสบายเช่นกัน และตรงนี้ก็พิเศษขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าบริเวณที่พักตรงนี้นะฮะ ที่พักแขนตรงนี้สามารถที่จะปรับได้ค่อนข้างที่จะสะดวกมาก เดี๋ยวจะลองปรับให้ดูกันนะครับ ปกติเวลาเราปรับเอน มันจะอยู่บริเวณด้านนี้ใช่ไหมฮะเหมือนเราปรับรถอะ เบาะรถปรับองค์ปรับเอนใช่ไหมแต่นี่ไม่ต้องเขาอยู่ตรงนี้ฮะ2จุด ด้านนี้นะครับด้านนี้จะเป็นการปรับสูงต่ำ นี่ฮะ ปรับสูงต่ำได้เลยโดยการกดตรงนี้ แน่นอนว่าไฮดรอลิกที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นไฮดรอลิกจากทางเกาหลีนะครับเป็นคลาส4เช่นกันนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งบริเวณด้านนี้ ด้านนี้จะเป็นนี่ครับการเอนนะฮะ กดหนึ่งทีแล้วก็ปล่อย เขาจะเอนได้160องศา แอบเกร็งนิดนึงแต่จริงๆมันก็ได้สบายๆอยู่นะ นี่ฮะ ดูกันอีกทีอันนี้คือล็อกแล้วนะกดหนึ่งทีคือล็อกกดอีกทีคือคลาย แบบนี้เลยนี่นะครับปรับแบบนี้แล้วก็ถ้าอยากจะให้เข้ากับสรีระก็นี่เลยปรับเบาะตรงนี้มาลอง นอนไปเลย สบายใช่ไหม แบบนี้เลยนะ สบายๆนะครับแล้วก็กดล็อกหนึ่งทีมันก็จะค้างอยู่แบบนี้นะครับ ขึ้นมาแบบนี้ นั่งหลังตรงก็ได้นะครับแล้วกดล็อกหนึ่งทีอ่ะนี่ฮะ ล็อกอยู่แบบนี้แล้วที่สำคัญที่สุดสามารถปรับตรงนี้ได้ด้วยนะครับกดตรงนี้หนึ่งที จะเป็นในเรื่องของตัวเบาะ ที่สามารถจะเห็นไหมฮะ มันจะสไลด์ออกมาได้นะครับฟีเจอร์ตัวนี้จะชื่อว่า APAS นะครับจะเป็นการ adjust นะครับในส่วนของตัวเบาะด้านล่างให้พอดีกับสรีระของผู้นั่งนะครับอย่างเมื่อกี้เราเอนไป ตัวเบาะนะฮะมันจะไม่ขยับใช่ไหมเบาะด้านล่างแต่ถ้าเราปรับ ตัวนี้ APAS เนี่ยเขาจะ ไปด้วยกันนะครับให้มันพอดีให้มันสบายนั่นเอง แบบนี้เลย ที่สำคัญที่สุดคุณสามารถปรับในเรื่องของแรงต้านได้ผ่านปุ่มด้านล่างซึ่งจะมีปุ่มหมุนอยู่เช่นกันนะครับทำให้การเลื่อนเบาะตัวนี้สะดวกมากขึ้นรวมถึงในเรื่องของการเอนนะครับเมื่อกี้เอนอาจจะดู เรียกว่าง่ายใช่ไหม แต่ถ้าคุณอยากจะให้มันมีแรงต้านมากขึ้นตรงนี้ฮะ ในฝั่งของที่หมุนตรงนี้เขาจะมีที่หมุนอยู่ <laughs> แบบนี้นะครับจะเป็นเครื่องหมายบวกและเครื่องหมายลบถ้าแบบนี้คือเพิ่ม แรงต้านนะครับเดี๋ยวลองดูสิ เอาแบบแรงต้านสุดๆไปเลย จะเป็นยังไงนะครับ เริ่มแน่นแล้ว นี่ฮะ ปรับให้สุดไปเลย แน่นมาก ดูสิ จะเอนแล้วจะง่ายเหมือนเดิมไหม ก็จะมีความตึงมากขึ้น นะครับในฝั่งด้านนี้ มันจะเด้งนะมันจะเด้งมากขึ้น แต่ถ้าเราคลายออกมา คลายมาแบบนี้ มันก็จะ เอนได้ง่ายกว่านะครับแต่ส่วนตัวผมชอบแบบตึงๆนะเพราะบางทีมันมีความหวาดเสียวอยู่นิดนึงนะครับนอกเหนือจากนี้ในฝั่งของที่พักแขนนะครับสามารถที่จะปรับ สูงต่ำได้ผ่านตัวนี้เลยนะครับกด เป็น trigger ตรงนี้ กดขึ้นกดลงได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุด ตรงนี้ฮะ บิดได้ ให้เข้ากับการวางมือนะสมมุติเราอยากวางตรงก็อย่างนี้ถ้าอยากวางเอียงหรือถ้าอยากจะขยับออกไปได้เช่นกันทำได้ทั้งสองข้างนะครับ นี่ก็ทำได้เหมือนกันไม่ต้องกดปุ่มอะไรนะทำได้เลยนะครับแล้วก็จะมี trigger ตรงนี้ปรับสูงปรับต่ำนะครับ ค่อนข้างที่จะสะดวกทีเดียวไล่มาดูด้านล่างกันบ้างนะครับวัสดุนะครับจะเป็นในลักษณะแบบเดียวกับโครงสร้างเลยใช้เป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วล้อจะเป็นตัว Caster Wheel แบบ PU นะครับเป็นล้อคู่เนาะมีทั้งหมด5แฉกด้วยกันอันนี้น่าสนใจมากตรงที่ตัวโครงของเขาเนี่ยนะครับสามารถรองรับแรงกระแทกได้สูงสุดในระดับ 1,000 เรียกว่า 1,000 กิโลอะหรือตันกว่าๆได้เลยนะครับไม่ได้หมายความว่าคุณหนัก1ตันนะหมายถึงกรณีที่เรานั่งแบบกระโดดลงอะ บางทีเผลอๆปุ๊บแบบนี้นะครับลงแรงๆเขาสามารถที่จะรองรับได้แล้วก็ล้อนะค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับนี่สำหรับตัวล้อ ใหญ่ทีเดียวนะนี่คือตัวล้อของเขานะครับในฝั่งของวัสดุบริเวณด้านหลังนอกจากตรงที่เป็นผีเสื้อแล้วนะครับตรงโครงด้านล่างเป็นอลูมิเนียมทั้งตัวเลยนะครับมาพร้อมกับในฝั่งของที่ปรับก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเป็นการปรับแรงต้านนะครับของตัวเบาะที่เราสามารถปรับตรงนี้ได้ ซ่อนอยู่ด้านล่างตรงนี้ตัวเบาะนะครับเวลากดเข้าไป นี่ฮะตัวเบาะก็จะขยับได้แบบนี้ เป็นไงฮะสะดวกมากๆนะครับเรื่องวัสดุนี้ต้องบอกเลยว่าดูดีทีเดียวนะครับ สำหรับตัวเก้าอี้ GTCHAIR ตัวนี้นะฮะ ดีเนาะ ตัวล็อกต่างๆซ่อนไว้อยู่ตรงนี้หมดเลย <laughs> ปรับสูงต่ำนะครับปรับเอน สะดวกมากนะครับโครงสร้างค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับในเรื่องของโครงสร้างด้านบนบริเวณ ตรงคอนะครับตรงนี้นะฮะสามารถที่จะถอดได้นะเผื่อใครที่ มองว่าไม่อยากได้ที่รองคอแบบนี้แต่จริงๆมันมีก็ดีนะถอดออกได้หมุนได้ตรงนี้ปรับได้นะครับอย่างที่แจ้งไปในช่วงต้นนะครับรวมถึงเก้าอี้ตัวนี้นะครับก็ผ่านการทดสอบต่างๆมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยของระบบนิเวศนะครับเรื่องของการป้องกันไฟนะครับป้องกันในเรื่องของแมวข่วนได้นะแน่นอนนะมันเป็นผ้ามันไม่ใช่หนังนะครับแมวมาข่วนมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเนาะแล้วที่สำคัญที่สุดนะครับด้วยความที่มันโปร่งแบบนี้ทำให้มันนั่งสบายมากๆเลยแล้วต้องบอกว่าเก้าอี้ตัวนี้ สวยมากนะ ส่วนตัวผมค่อนข้างชอบทีเดียวนะฮะในตัว GTCHAIR นะ Dvary X Ergo ในส่วนของการประกอบเองก็ถือว่าง่ายมากๆนะครับ เพราะว่าเก้าอี้ตัวนี้เขามาพร้อมกับการ pre-build แยกส่วนมาเลยนะครับ อย่างตัว ฐานเอยนะครับล้อเอยแบบนี้รวมถึงบริเวณเบาะนั่งนะครับก็ประกอบมาเลย เราแค่มาประกอบแค่ 3-4 ส่วนก็สามารถประกอบได้เลยเหมือนวิดีโอที่เราได้เปิดให้ดูกันเมื่อสักครู่นะครับ เรียกว่าทำได้ง่ายทีเดียวนะฮะสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจนะฮะ ตัวนี้นะครับบอกเลยว่ายังไม่เข้าไทย <laughs> แต่เดี๋ยวนะครับน่าจะมีมาจำหน่ายนะฮะราคาตอนนี้ต้องบอกว่าราคาคร่าวๆจะอยู่ในช่วงเกือบๆ 20,000 บาทนะครับใครที่สนใจนะฮะเดี๋ยวผมจะมีลิงก์ของเว็บไซต์นะครับทิ้งเอาไว้ด้านล่างเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้เขายังมีอีกหลากหลายรุ่นเลยให้เลือกกันนะครับกับทางแบรนด์ GTCHAIR นะครับตอนนี้เขาก็อายุครบ 30 ปีแล้วน่าสนใจทีเดียวนะสำหรับเก้าอี้ในลักษณะ ergo แบบนี้นะครับนั่งสบายเอนก็ได้ ดีทีเดียวนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของเก้าอี้ ที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าเหมาะสำหรับเมืองไทยเมืองร้อนแบบบ้านเราแต่ช่วงนี้ฝนตกบ่อยก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับส่วนตัวเก้าอี้เดี๋ยวผมขอไปลองนั่งแบบยาวๆกันดูอีกทีนะฮะว่า พอนั่งยาวๆแล้วทำงานทั้งวันแล้วจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีเป็นแบบคลิปสั้นกันแล้วกันเนาะแต่โดยส่วนตัวจากที่ลองนั่งมานะครับผมมองว่า ใช้ได้เลยวัสดุดีนั่งค่อนข้างที่จะกระชับนะครับแต่ไม่ได้บีบนะเพราะว่าตัวฐานเอยตัวอะไรเอยไม่ได้มีลักษณะเป็นโครงเหล็กเหมือนกับตัวเก้าอี้ gaming ในสไตล์แบบรถแข่งไงตัวนี้นั่งสบายจริงอะไรจริงนี่คือ Dvary นะครับ X Ergo จาก GTCHAIR นั่นเองนะครับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อน ใครที่สนใจอย่าลืมไปจิ้มดูนะมีอีกหลากหลายสีให้เลือกเลยไปก่อนนะครับขอบคุณ GTCHAIR ด้วยที่เอื้อเฟื้อเก้าอี้ตัวนี้มาให้ได้ลองนั่งกันเดี๋ยวยังไงลองนั่งแล้วมาอัปเดตกันอีกทียาวๆเลยนะครับสวัสดีครับ